ปุ๊บดูซิว่าเราสั่งอะไรมาทุกคน มันคือมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาบอกว่าเป็นมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลกนะ นี่เราสั่งมา เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน จะมารีวิวกันว่ามันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดจริงๆไหม ไปชิมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะคะ กับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรเอ่ย นี่เราจะมารีวิวนี่นะคะ มันฝรั่งแผ่นดำมันฝรั่งที่เผ็ดที่สุดในโลก เขาบอกว่ามันทำจากพริกที่เผ็ดนะคะ เราจะมาลองชิมกันว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนนะคะ นี่เขาจะซีลมาเราสั่งมาสองกระปุกนะคะ ไม่แพงค่ะ เราสั่งมาจากในแอปแอปนะคะ สั่งมาจากในแอป Shopee ค่ะ นี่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 เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูหน้าตาเขาเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ เราเปิดแล้วนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองเท อุ้ย แผ่นเขาโห แตกละเอียดมาเลยอ่ะแต่ก็ยังมีเป็นแผ่นนะเนาะ นี่ค่ะ นี่นี่แผ่นของเขา แผ่นของเขา ก็เผ็ดอยู่นะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาเผ็ดได้อยู่ เอาได้อยู่ อันนี้เอาได้ อืม อืม จะมีติดรสชาติก็ ติดเค็มมานิดนึง แล้วก็มีรสชาติเผ็ด อันนี้เผ็ดเผ็ดจริงๆ เผ็ดจริงๆ อืม สั่งมาเราสั่งมากระปุกละยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้าบาทนะคะ แต่เผ็ด แต่สำหรับเราเรากินได้ เผ็ดรสชาตินี้เรากินได้นะทุกคน แต่เด็กๆอาจจะเผ็ดนิดนึงนะ อืม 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 ก็ รสชาติโอเคค่ะ เผ็ดร้อนๆอยู่ในปาก เผ็ดแต่ก็ไม่ใช่แบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดมากแต่เผ็ด อืม แผ่นก็จะเป็นสีดำๆอย่างนี้เลย เนี่ย อืม สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ค่ะ ชิมให้ดูกัน เผ็ดนะคะ เผ็ดนะคะ ตัวนี้เผ็ดดี เผ็ดดี อร่อยค่ะ